สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนนะคะ ที่ติดตามช่อง Kaewkao พยากรณ์ Kaewkao1624 ในช่อง YouTube นะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ที่เข้ามากดไลค์กด Subscribe ให้กับทางช่องด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำดวงรายเดือนประจำเดือนพฤษภาคม พศ 2566 นะคะ ซึ่งคลิปนี้ก็จะเป็นของชาววันศุกร์ เรามาดูกันซิว่าชาววันศุกร์ในเดือนพฤษภาคมจะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ สิ่งใดควรรู้สิ่งใดควรระมัดระวังนะ เป็น general reading ดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง รับเอาแต่พลังงานดีๆกลับไปนะคะ ขอดูพลังงานหน่อย พลังงานในภาพรวมนะคะ สัก10ใบ The Hermit The Moon นะคะ ช่วงเวลาของการ ดึงดูดบางสิ่งบางอย่างนะคะ การ อธิษฐาน เกี่ยวกับหน้าที่การงาน การได้รับความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่ ความยุติธรรมเกี่ยวกับกฎหมายเอกสาร หรือว่าการปรับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะเครียดมาก หรือว่ามีความกังวลใจกับบางสิ่งบางอย่าง สิ่งนั้นเกี่ยวข้องกับการเงิน ภาวะที่อะไรพักผ่อนไม่เพียงพอด้วยนะคะ ความกังวลใจที่แบบว่าไม่สามารถ move on ได้ การอดทนรอคอยบางสิ่งบางอย่างนะ อาจจะเกี่ยวข้องในเรื่องของการเงิน หรือแม้กระทั่งว่าการงานก็ได้นะคะ การงานการเงินบางคนน่ะ อาจที่จะเป็นช่วงเวลาที่ต้องแบบประเมิน หรือว่าติดตามผลงานอะไรอย่างเงี้ย หรือว่ารอคอยผลตอบแทนผลตอบกลับมานะคะ ในเรื่องของการลงทุนอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ ก็เป็นได้หลายอย่างนะคะ บางคนอาจจะรอคำตอบในเรื่องของกฎหมายเอกสารบัญชีอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ สิ่งที่ต้องจัดการแก้ไขนะคะ เหมือนกับว่าคุณได้จัดการได้ลงมือทำไปแล้วแหละ แต่ว่าเป็นช่วงเวลาของการรอคอยคำตอบนะคะ หลังจากเนี้ยเหมือนกับว่าในเดือนพฤษภาคมเนี่ย สิ่งที่คุณ รอหรือว่าสิ่งที่เป็นเรื่องกดดันความเครียดความกังวลใจของคุณเนี่ยมันจะทุเลาเบาบางลง มันจะมีข่าวดีเกิดขึ้นนะคะ เป็น Page of Pentacles ขึ้นมา แต่สิ่งนั้นเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้คลี่คลายแบบ 100% แต่ว่าคุณจะสามารถวางใจได้ในระดับหนึ่งนะคะ ลดภาวะความตึงเครียดในการใช้ชีวิตไปนะ เอาละค่ะ ทีนี้เรามาดูกันซิการงานการเงินความรักความสัมพันธ์เป็นอย่างไรนะคะ การงานเนี่ยมองเห็นว่าเป็นเดือนของภาวะของการเป็นผู้นำนะคะ การตัดสินใจหรือแม้กระทั่งว่าการพึ่งพาตนเองนะคะ มาดูหน่อย คุณมีโอกาสในเรื่องของหน้าที่การงานเข้ามานะคะ การได้รับมอบหมายบางสิ่งบางอย่างจากผู้หลักผู้ใหญ่ แต่ว่าเหมือนกับตัวคุณเองเนี่ย คือโอกาสนั้นนะมันอาจจะเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ตัวคุณเองก็ยุ่งๆ หรือว่ามีอะไรที่ต้องทำมากมายนะคะ อาจจะเป็น 50-50 ในส่วนที่แบบว่าคุณอาจจะลังเลหรือไม่สามารถที่จะตัดสินใจได้นะ ถ้ามีสิ่งใดสิ่งหนึ่งเข้ามาเกี่ยวข้องกับหน้าที่การงาน เพราะว่าอะไร คุณเป็นคนที่มีพลังงานที่ดีนะคะ ดึงดูดเอาแบบ เขาเรียกอะไรอะความ ใช้คำไม่ถูก ดึงดูด ให้ผู้คนเข้าหาคุณนะคะ ขอความช่วยเหลือ คาดหวังว่าคุณจะต้องทำสิ่งนี้ได้ดี หรือว่าคือมั่นใจว่าคุณน่ะเป็นคนที่แบบเหมาะสมคู่ควรกับสิ่งนั้นอะไรแบบนี้ค่ะ มันไม่ใช่เรื่องที่ไม่ดีนะ เพราะว่าคุณเองอ่ะเป็นคนที่มีศักยภาพนะคะ แต่ว่าเหมือนกับว่าช่วงเวลานี้คุณเหนื่อยๆ มันไม่ใช่เหนื่อยๆอย่างเดียว มันเป็นเบื่อๆ เหมือนกับว่ามันผ่านช่วงเวลาที่คุณเหนื่อยมามากพอแล้ว แล้วก็เป็นช่วงที่ต้องการภาวะความนิ่งความสงบนิ่ง คุณอาจจะเหนื่อยพักผ่อนไม่เพียงพอ หรือว่ายังไม่ได้รีแลกซ์ตัวเอง คือไม่ได้มีพลังงานเต็มเปี่ยมพร้อมที่จะตอบกลับตอบรับกับสิ่งเหล่านี้ หรือว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างต้องจัดการนะคะ โอกาสเข้ามา 50-50 หลายสิ่งหลายอย่างต้องจัดการนะ เกี่ยวกับในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ ทีนี้มาดูการเงินกันหน่อย การเงินเป็นอย่างไรนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะ การเงินการเงิน ว้าว การเงินนะคะ การเดินทางให้โชคนะ หรือแม้กระทั่งว่าคนที่ลงทุนไปก่อนหน้านี้นะคะ เกี่ยวกับการผลิต การลงทุน การ พืชผัก พืชสวน อะไรนะ เกษตรกรรม เกษตรกร อะไรอย่างเงี้ย เป็นช่วงเวลาของการเก็บเกี่ยว ก็ได้นะคะ อาจจะมีเงินเข้ามาจากส่วนนี้ หรือว่ามีเงินจากการเดินทาง การเดินทางจะทำให้คุณได้รับโชคเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะ สิ่งหนึ่งเนี่ย มันหมายถึงว่าคุณจะสามารถที่จะจัดการในเรื่องของการเงินได้ดีด้วยนะคะ คือมีเงินเข้ามาจัดการได้ดี แล้วก็จะมีโชคลาภจากการเงิน แต่ว่าถามว่าโชคลาภนั้นนะคะ เป็นแบบบางคนก็จะแบบว่าฉันจะถูกรางวัลที่1ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่นะคะ ไม่ได้แบบช็อตฟิลนะ แต่คือแบบว่ามันจะมาจากผลที่คุณทำ ผลตอบรับจากสิ่งที่คุณทำลงไปนะคะ คนที่ทำงานประจำ คนที่ลงทุน คนที่แบบเตรียมเก็บเกี่ยวผลผลิตอะไรอย่างเงี้ย เพื่อที่จะเอาไปต่อยอดต่อไปอย่างเงี้ย มีโอกาสนะคะ ถามว่าดีไหมอ่ะ สมมติว่ายังไงมันก็ต้องได้อยู่แล้วสิ แต่มันจะดีกว่าเดิม มันจะดีกว่าเดิม แล้วมันจะเป็นอะไรที่แบบว่าสามารถนำไปต่อยอดได้ในเรื่องของการเงิน คุณจะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเกิดขึ้นด้วยนะคะ จะมีคนนำเอาข่าวดีมาให้คุณ บางคนเนี่ยรองาน รอการตอบรับ รอที่จะได้แบบว่าเขาเรียกอะไรนะ ปรับเงินเดือน หรือแม้กระทั่งว่าได้ทำงานในที่ใหม่ที่มีเงินสูงกว่า อย่างนี้ก็มีโอกาสเป็นไปได้นะคะ ทีนี้นะคะ เรามาดูความรักความสัมพันธ์กันหน่อย อะไรเนี่ย ความรักความสัมพันธ์นะคะมือลื่น ทั้ง3สถานะนะคนอะไรคนโสดไม่ชัดเจนแล้วก็คนมีคู่นะคะ มันเป็นดวงรายเดือนก็อย่างที่เรารู้กันนะมันจึงจะไม่เป็นคลิปยาวๆระวังการขัดแย้งนะคะการ move on การปรับสมดุลในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะอย่ากังวลคิดมากจนเกินไปนะคะบางคนแบบอาจจะเจ้าชู้ประตูดิน <laughs> อุ้ยดูภาษาคือแบบว่าอาจจะมีเรียกอะไรอะมองหาโอกาสใหม่ๆในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ได้นะคะทีนี้นะคะถ้าพูดในเรื่องของคนมีคู่ล่ะคนมีคู่นะคะจงระมัดระวังในเรื่องของอีโก้นะคะ ความขัดแย้งกันในเรื่องของทัศนคติหรือว่าความคิดเห็นนะจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องปรับ balance ในความสัมพันธ์นะคะหันหน้าเข้าหากันพูดจากันดีๆหรือว่าใช้เหตุผลในการพูดคุยกันสิ่งหนึ่งอาจจะเป็นช่วงเวลาของการแง่งอนนะคะงอนน้อยๆหน่อยนะ <laughs> ให้ปรับตัวเข้าหากันนะคะ หาอะไรทำร่วมกันทำกิจกรรมร่วมกันนะคะหรือว่าแชร์ความรู้สึก ต่อกันและกันให้บ่อยมากขึ้นนะคะจะช่วยกระชับความสัมพันธ์ได้เป็นอย่างดีนะคะแล้วคนที่สถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ย แกมองว่าตัวคุณเองก็ยังจะ ไม่ชัดเจนอยู่แต่ว่าคุณจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ เหมือนกับว่าตัวคุณเองอาจจะเปิดใจหรือว่าเปิดโอกาสให้ตัวเองได้พบเจอสิ่งใหม่ๆไม่จำเป็นจะต้องเป็นผู้คนก็ได้นะคะหมายถึงทางเลือกใหม่ๆในการใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยโฟกัสสิ่งใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยเดือนนี้จะเป็นเดือนของการหยุดนิ่งไม่เชิงหยุดนิ่งแต่มันจะเป็นเดือนของการแบบจำ <laughs> จำศีลกับหยุดนิ่งมันเหมือนกันเนาะ ยังไงดี คือปล่อยไปตามธรรมชาติในสิ่งที่ควรจะเป็นนะคะเพราะว่าคุณรู้สึกว่าคุณกดดันแล้วก็คุณเครียดมามากพอแล้วนะ ทีนี้สำหรับคนมีคู่เป็นอย่างไรนะคะคนมีคู่นะคะ ตัวคุณวุ่นวายนะในช่วงเวลานี้นะคะกับผู้คนหรือว่าสถานการณ์รอบข้างอะไรอย่างเงี้ย คุณน่ะอยากจะมีนะอยากจะมีใครสักคนเข้ามาในชีวิตนะคะแต่เหมือนกับว่าคุณจะบีซี่เกินไปหรือว่าคุณแบบมันสองจิตสองใจอ่ะเหมือนจะพร้อมแต่ก็ไม่ค่อยแน่ใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นช่วงเวลาของการพักผ่อนในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะสำหรับชาววันศุกร์ในเดือนพฤษภาคมนะ ทีนี้มาดูเพิ่มกันสัก5ใบนะคะ เดือนนี้จำเป็นอย่างยิ่งนะคะที่คุณจะต้องใช้ทักษะความสามารถของคุณในการอดทนนะคะฝ่าฟันอุปสรรคความมุมานะความพยายามของคุณจะทำให้คุณประสบผลสำเร็จนะคะความมั่นคง ทั้งในด้านการดำเนินชีวิตแล้วก็การเงินนะคะความรักความเมตตานะคะมีความสุขมากขึ้นนะคะพึงพอใจกับสิ่งที่เป็นอยู่นะคะ Seven of Swords มาบอกว่าอะไรเรื่องเซอร์ไพรส์อะไรกำลังจะเกิดขึ้นนะคะจะมีข่าวดีจากกัลยาณมิตรของคุณเข้ามาแบบปุบปับฉับพลันโดยเฉพาะในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะการเริ่มต้นงานใหม่การปรับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งข่าวดีเกี่ยวกับหน้าที่การงานดังนั้นนะจงระวังอย่างที่บอกไปในตอนแรกว่าคุณอาจจะมีช่วงเวลาที่เบื่อหน่ายเพราะว่ามันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณแบบ ยังจัดการไม่ได้หรือว่า คุณยังลังเลไม่แน่ใจอยู่ช่วงเวลาเบื่อๆอะไรอย่างเงี้ยจงเปิดใจนะคะ รับสิ่งใหม่ๆเข้ามานะคะ สิ่งนั้นจะดีมากๆสำหรับตัวคุณในเดือนพฤษภาคมนะ ทีนี้เรามาดูว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เว้ย มีเวลาก็ทำสมาธิบ้างอะไรบ้างนะคะ ดึงดูดพลังงานดีๆจากภายในของคุณนะคะ ออกมานะคะ รักตัวเองกล้าที่จะให้อภัย กล้าที่จะยอมรับในสิ่งที่ผิดพลาด กล้าที่จะ พูดความจริงซื่อสัตย์กับตัวเองนะคะ มันเป็นวิธีการแสดงออกในการรักตัวเองอย่างดีที่สุดนะคะทำ self love ก็ได้นะคะ ความเข้าใจในสิ่งที่ผ่านมาสำคัญอย่างยิ่งนะคะ ความกล้าหาญจะเกิดขึ้นไม่ว่ายังไงก็ตาม เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมี empower นะคะที่ดี มันจะช่วยขับเคลื่อนพลังงานนะคะ ในตัวของคุณออกมาแล้วส่งผลไปยังสิ่งแวดล้อมสภาพแวดล้อมรอบตัวคุณนะคะ รวมถึงตัวคุณเองอาจจะมีความกล้าหาญมากขึ้น openness นะคะ เดือนนี้หมายความว่าจะต้องนะคะ จะต้องเลยนะ มองทุกอย่างให้เป็นไปตามธรรมชาตินะคะ ไม่ต้องไปจมดิ่งกับบางสิ่งบางอย่างมากจนเกินไป สิ่งใดเกิดขึ้นแล้วนะคะ สิ่งนั้นดีเสมอเหมือนไปให้เป็นบทเรียนนะ แต่ว่าเราก็จงเก็บเอาแต่สิ่งดีๆนะคะ เพื่อนำไปพัฒนาชีวิตของเรานะ ไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงน่ากังวลนะสำหรับชาววันศุกร์นะคะ เอาเป็นว่าขอให้คนที่ดูคลิปนี้นะคะ จงโชคดีกันทุกคนในเดือนพฤษภาคม เจอกันอีกทีคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ